ขออนุญาตอันนี้น่าจะได้อันนี้ได้อันนี้อันนี้ได้อะ เมื่อกี้อาจจะเสียงนะเดี๋ยวพอแม่ผอสรุปนะแม่จะไปอย่างเร็วแบบจรวดเลยนะคะเพื่อให้ทุกคนลูกจ๋ากฎหมายหลักนะพรบการศึกษาชาติพรบข้าราชการครูและบุคลากรแล้วก็พรบสภาครูนะคะอันนี้หลักหลักเลยพรบข้าราชการครูเนี่ยเกี่ยวกับการบริหารบุคคลงานบุคคลของผอของผู้บริหารคุณต้องอ่านตัวเนี้ยฉบับราชกิจจาเนี่ยนะกฤษฎีกาเนี่ยนะถือว่าสำคัญสุดนะคะส่วนงานวิชาการมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่พรบการศึกษาชาติ เข้าใจไหมอ่าทีนี้เรามาดูขออนุญาตนำเสนอตัวนี้หน่อยนะคะขอบคุณ สำนักงานกคศนะคะ การพลิกโฉมบริหารงานบุคคลกคศความหวังและความท้าทายเลขาชื่อรองศาสตราจารย์ดรประวิตรเอลาวัณเห็นไหมผู้อ่านว่าวันถูกไหมถูกนะเลขาธิการกคศ เขาพูดถึงตัวนี้ในส่วนคุณภาพของนักเรียนแต่ละประเทศขึ้นอยู่กับคุณภาพของใครครูเขาบอกว่าจากการวิเคราะห์พบว่าเนี่ยปัญหาด้านการศึกษาของประเทศไทยเกิดจากผลลัพธ์ผลลัพธ์การศึกษาอยู่ระดับต่ำมากเด็กไทยไม่รู้เป้าหมายของตัวเองว่าเรียนไปแล้วจะทำงานอะไรเห็นไหม ขาดประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรขาดความรับผิดชอบ ระบบ การศึกษาต่อนักเรียนและผู้ปกครองและระบบการพัฒนาวิชาชีพครูด้วย ทีนี้เขาก็มาดู มันก็เลยปัญหาปัญหาเนี่ยมีทั้งหมดสี่ข้ออีกข้อที่สี่มาดูก่อนนี่เขาก็พูดว่าแนวคิดการพัฒนาระบบวิชาชีพครู The System of Teacher Professional Development เขาแบ่งออกเป็นนี่ครูผู้ช่วยเห็นไหมก็เป็นครูคศหนึ่งไล่ไปสองอันนี้สามสี่เห็นไหมห้า อันนี้ระดับ master เราดูนะเดี๋ยวเราไปดูภาคภาษาไทยไม่ต้องไปดูภาคภาษาอังกฤษจุดเชื่อมโยง ภารกิจของสำนักงานกคศนะคะเรามาดูกคศเขาบอกว่าแนวคิดในการพัฒนาวิชาชีพของกคศนะคะเขาก็กำหนดตามนี้นะคะ ก็มีการจัดระบบคัดเลือกครูพันธุ์ใหม่เห็นไหมพัฒนาสู่วิชาชีพสำหรับครูใหม่ ระบบสนับสนุนเห็นไหม แล้วมันมีคัดเลือกพัฒนาเข้าสู่วิชาชีพแล้วก็มาสนับสนุนแล้วก็พัฒนาสมรรถนะ แล้วก็มาพัฒนาวิชาชีพแล้วก็มาสนับสนุนความก้าวหน้า ระบบการเข้าสู่วิทยาฐานะนี่ต่อไปเรามาดูมันก็จะมี Thematic Analysis เขาก็แบ่งเป็นเลเวลเลเวลเห็นไหมมีทั้งหมดกี่เลเวลมีสี่เลเวลนะเขาก็คิดไว้แล้วครูมีวิทยาฐานะสูงขึ้นเป็นอย่างเงี้ยตามระดับเดี๋ยวดูดูเขามาคิดวิเคราะห์แล้วกคศนะคะ เรามาดูกรอบและแนวคิด ในการพลิกโฉมการบริหารบุคคลของกคศ Back to School Focus on Classroom Teacher as a Key Success เห็นไหม School as Learning Organize ทีนี้ ในส่วน ห้าคานงัดเขาว่างั้นกคศก็ห้าคานงัดในการขับเคลื่อนการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรหนึ่งกคศกำหนดมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะใหม่นี่ไงวเห็นไหมวสาม ต่อไปมีการปรับปรุงการประเมินเอาใหม่รอบที่แล้ววเก้าวสิบใครที่หลงเหลืออยู่นะคะและมีการปรับปรุงระบบพัฒนาผู้บริหารก่อนเข้าสู่ตำแหน่งมติกคศนี่เก้าทับหกสี่และเกณฑ์อัตรากำลัง ภาษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงเราก็เรียนแล้วนะวยี่สิบสามวยี่สิบสี่วสิบนะคะ กำลังอัตราโรงเรียนปกติ วิธีการบริหารอันนี้โรงเรียนขนาดเล็กนะคะ และมีการวางแผนการผลิตระบบคัดกรองครูที่มีคุณภาพเข้าสู่ระบบนี่ก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับคณบดีนะต่างๆต่อไปเรามาดู กระทรวงศึกษาปรับระบบการประเมินวิทยาฐานะใหม่ตอบโจทย์ สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลนะคะเอาเริ่มเลยเนี่ยเขาก็ไล่มาตั้งแต่ปีหกสามมีกรอบของเขาก็ว่าไปของเราเริ่มจริงเลยเนี่ยหลักเกณฑ์มาตั้งแต่ปีหกสี่เห็นไหมกรอบแนวคิดมี back to school focus teacher นะตามนี้ แล้วก็กำหนดเกณฑ์เริ่มหลักเกณฑ์ปรับปรุงเพิ่งให้เกณฑ์มานะแต่มันทำสัญญากันแล้วนี่นะคะเอาล่ะผู้บริหารผู้บริหารการศึกษาศึกษานิเทศครูทั้งสี่ตำแหน่ง พอพฤษภาหกสี่ก็ประกาศใช้หลักเกณฑ์วไอเนี่ย พี เอ ทันทีเลยเห็นไหมมิถุนายนนี้ก็เริ่มทดลองแล้วนะวิทยาฐานะใหม่มีการประเมินนำร่องก่อนแล้วก็กันยาก็ประกาศตัวชี้วัด พอตุลาหนึ่งตุลา เห็นไหมข้าราชการครูและบุคลากรทุกคนเริ่มทำ พี เอ แล้วก็มาตุลาหกห้าเริ่มเปิดใช้ระบบเห็นไหมเอาล่ะ Digital Performance Appraisal ดี พี เอ อืมกคศแล้วก็มาสู่มาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะใหม่หนูดูเอาละเริ่มแล้วภาคภาษาไทยระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังของวิทยาฐานะลูกจำหนึ่ง ปฏิบัติการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเรียกว่า execute and learn หนูเขียนจำภาษาไทยก็พอปฏิบัติและเรียนรู้ แล้วก็ไปเป็นปรับประยุกต์ต้องท่องนะหนึ่งปฏิบัติและเรียนรู้ปรับประยุกต์แก้ไขปัญหาเอาใหม่ปฏิบัติหนึ่งปฏิบัติและเรียนรู้ปรับประยุกต์แก้ไขปัญหาริเริ่มพัฒนาคิดค้นปรับเปลี่ยนท้ายที่สุดคือสร้างการเปลี่ยนแปลงนับสิหนึ่งครูผู้ช่วยสองครูสามครูชำนาญการสี่ครูชำนาญการพิเศษห้าเชี่ยวชาญและหกครูเชี่ยวชาญพิเศษเห็นไหมตั้งแต่ครูผู้ช่วยเป็นต้นไปเลยเอาล่ะครูผู้ช่วยเรียกว่าปฏิบัติและเรียนรู้ ครู ปรับประยุกต์ พอมีวิทยาฐานะเรียกว่าครูชำนาญการแก้ไขปัญหาชำนาญการพิเศษริเริ่มพัฒนาครูเชี่ยวชาญคิดค้นและปรับเปลี่ยนครูเชี่ยวชาญพิเศษสร้างการเปลี่ยนแปลงนี่หนูต้องจำมันก็ออกข้อสอบนะคะระดับปฏิบัติงานปฏิบัติงานที่คาดหวังตามวิทยาฐานะทีนี้เขาก็มาอธิบายคำว่าหนึ่งปฏิบัติและเรียนรู้คือสามารถปฏิบัติเรียนรู้ตามมาตรฐาน จรรยาบรรณพอปรับประยุกต์เริ่มเริ่มเก่งขึ้นมาแล้วจัดการเรียนรู้มีปรากฏผลเป็นยังไงผู้เรียนตามมาตรฐานเหมือนเดิมแต่แก้ไขปัญหาอันนี้แค่ อันนี้ครูผู้ช่วยอันนี้ครูครูครูอันนี้สามชำนาญการแก้ไขปัญหาหนูจำไว้นะ เขาถาม ระดับแก้ไขปัญหาคือคศอะไรอันนี้ก็คือคศ สองถูกไหมนี่เริ่มคศ สามต่อไปคศสี่เห็นไหมอันนี้แก้ไขปัญหานี่แก้ไขปัญหาต่อไปนี่เริ่มพัฒนานี่เห็นไหมคศสามพอคิดค้นปรับเปลี่ยนนี่เอาละคศสี่พัฒนานวัตกรรมและสร้างการเปลี่ยนแปลงอันนี้คิดค้นพัฒนาเผยแพร่เห็นไหมไปสู่การเปลี่ยนแปลงพอเข้าใจนะอ้าวต่อไปเรามาดู แผนภูมิเส้นความก้าวหน้าในวิชาชีพครูและบุคลากรเดิมกับใหม่ ลูกจ๋าเดิมเนี่ย เป็นครูผู้ช่วยอะนะกว่ามันจะไปได้เนี่ยนานนี่คือเพดานสูงสุดนะศึกษาเทศก็ต้องอย่างน้อยแปดปีเราไม่ต้องดูเราดูของใหม่ดีกว่าเป็นครูผู้ช่วยกี่ปี สองปีถูกไหมอ่าเราเป็นครูใช่ไหมสี่ปีวงสามคือเงื่อนไขใช่ไหมไปแล้วเนี่ยเหลือสามหนูหน้าสาม สองบวกสามเป็นห้าสาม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 เก้าสามสี่สิบสองสิบสองบวกอีกสองเป็นสิบสองสิบสามสิบสี่ปีหนู เยอะแยะเงินเดือนจะเอาที่ไหนเห็นไหมนี่เห็นไหมแค่เต็มที่แค่นี้แม่ผอ.กว่าจะได้ถึงสูงสุดของเขาเนี่ยนะคะเนี่ยเป็นผอ.เป็นรองผอ.เนี่ยกว่าถึงเนี้ยใช้เวลาตั้งสามสิบเก้าปีพวกเธอแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวพอสอบเธอเป็นผอ.เธอได้คศคศอะไรเนี่ยลองชำนาญการใช่ป่ะมันสตาร์ทอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยสามหนึ่งสาม สามสองหกมันน้อยระยะเวลาเป็นไงสั้น สั้นเข้าเอาเรามาดูเห็นไหมการประเมินเงินเดือนก็เหมือนกันนี่แล้วก็ทำวิทยาฐานะ พี เอ เห็นไหมปีที่หนึ่งเห็นไหม Performance Appraisal พี เอ ทำข้อตกลงกันตั้งแต่หนึ่งตุลาตามปีงบประมาณนะคะเอาล่ะแล้วครูจะส่งวิทยาฐานะส่งเมื่อไหร่ส่งเมื่อเธอพร้อมนะส่งเมื่อไหร่ก็ได้วันที่เท่าไหร่ก็ได้นะส่งเมื่อเธอพร้อมงานเสร็จนี่คงวิทยาฐานะ เลื่อนเงินเดือนไม่ใช่เออใช่เลื่อนเงินเดือน คงวิทยาฐานะ หรือจะเลื่อนวิทยาฐานะก็ใช้สูตรเดียวกันนะคะตามนี้ สี่ปีลดได้ไหมได้ เขาเรียก performance คลิปการสอน power เนี่ยนะต่างๆส่งงานผ่านระบบ ดี พี เอ ออนไลน์ทีนี้มาดูเหตุผลในการจัดเกณฑ์อัตรากำลังก็เหมือนกันของเก่าไม่เอาเอาของใหม่เลยเกณฑ์นี้ มิติเชิงปริมาณกับมิติเชิงคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กครูอย่างน้อยเมื่อกี้เขาบอกให้มีกี่คนจำได้ไหมสี่สิบคนอ่ะหนึ่งถึงสี่สิบเอามีสี่คนมีเอกอะไรประถมศึกษาภาษาไทยคณิตประถมวัยแน่นี่เกณฑ์อัตรากำลังที่ที่เราเคยพูดไปแล้วรอบหนึ่งเห็นไหมคุณภาพเนี่ยยกกำลังสองนี่เห็นไหมเด็กต้องมีทักษะในการอ่าน literacy การคิดการวิเคราะห์เห็นไหมอ่านเขียน อ่านเขียนคิดวิเคราะห์อ่านเขียนคิดวิเคราะห์จำไว้นะ ลดธุรการเนี่ยคืนครูสู่ห้องเรียน เห็นไหมเอาปริมาณกับ work เนี่ยชั่วโมงสอนมีชั่วโมงชัดเจนยี่สิบชั่วโมงเห็นไหมเอาล่ะต่อไปเชื่อมโยงสู่การแผน ไอ้ตัว human อัตรากำลังในการมีครูสนับสนุนมีธุรการถ้ามีโรงเรียนมีนักเรียนเยอะๆก็ต้องมีครูสายสนับสนุนอีกแล้วโรงเรียนก็ต้องมีแผนพัฒนาคุณภาพ นะในระดับเล็ก ลดความเหลื่อมล้ำ ต่อไปการดำเนินการปีสี่กับหกห้านะคะหนึ่งสร้างขวัญกำลังใจให้ครูปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ยากลำบากเห็นไหมลดระยะเวลาจากสี่เหลือสามพูดใน สัปดาห์แรกๆและจะมีการเสนอเงินเพิ่มพิเศษสำหรับสภาพการทำงานที่ยากลำบากอีกเดือนละ สามพัน บาท เอาล่ะเราไปดูซิพื้นที่ห่างไกลตะเข็บชายแดนในเกาะในเขาในห้วยพื้นที่อันตรายเสี่ยงภัยนะแล้วก็มีการจัดสวัสดิการเพิ่มกรอบอัตรากำลังครูอีกสนับสนุนให้เห็นไหมเอาล่ะเขาจะเพิ่มเจ้าที่พัสดุเข้ามาให้เดือนละ สองพัน บาทหรือใครก็ตามถ้าเกิดทำเป็นเจ้าที่พัสดุเนี่ยพวกนี้จะเขาจะให้เงินพิเศษเดือนละ สองพัน บาทเพิ่มอีกนะเห็นไหมต่อไปสร้างกลไกการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก ประกาศโรงเรียนคุณภาพการจัดการเรียนการสอนใช้ทรัพยากรร่วมกันกับโรงเรียนหลักเอาล่ะโรงเรียนเล็กก็ต้องมีโรงเรียนพี่เลี้ยง ต่อไปสี่ back to school ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมคุณภาพให้กับโรงเรียนนี่เขาก็จะจัดสรรอัตรากำลังเพิ่มมาตามเกณฑ์รูปแบบใหม่ห้าลดความซ้ำซ้อนในการประเมิน คืนครูสู่ห้องเรียนก็ใช้อะไรนี่ละเกณฑ์ พี เอ Performance Aspire เลื่อนวิทยาฐานะประเมินเงินเดือนคงวิทยาฐานะเรื่องเดียวกันเลยนี่เห็นไหม ทำ พี เอ เห็นไหมสี่ปีเนี่ย ทำเหมือนกันเลยประเมินปีละสองครั้งถูกไหมปีละสองครั้งปีละสองครั้งทำ พี เอ แล้วต่อไประบบอันนี้ Digital Performance Appraisal ประเมินผ่านออนไลน์ลดเอกสารสร้างระบบการประเมินที่ทันสมัยรวดเร็วยุติธรรมมีประสิทธิภาพ แล้วเรามารู้จัก เอช อาร์ เอ็ม เอส Human Resource Management System คือการจัดข้อมูลบุคคลผ่านระบบออนไลน์ต่อไปเนี่ยทะเบียนกพเจ็ดเก่าหรือกคศสิบหกเราอะมันจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ แทนเอกสารเพิ่มความสะดวกเข้าถึงง่ายยกระดับเป็น e-government ก็คือรัฐบาลเห็นไหมเอาละของกระทรวง แปด Focus on Classroom มุ่งคุณภาพผลลัพธ์ที่ผู้เรียน ปรับมาตรฐานตำแหน่งสร้างภาวะผู้นำทางวิชาการให้ผอ.และรองผอ.เข้าถึงเข้าถึงห้องเรียนอย่างน้อยเป็นไง ห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์เห็นไหมเอาล่ะรองอ่ะสอนสิบเนาะผอ.ห้าถูกป่ะเออ ปรับการประเมินการสอนครูผ่านแปดตัวชี้วัดสะท้อน Smart Teacher and Active เน้น Active Learning เลย ต่อไปวางระบบสรรหาบุคคลเพื่อเข้าสู่วิชาชีพครูบุคลากร ก็ปรับปรุงหลักเกณฑ์การคัดเลือกผอ.ผอ.เขตรองผอ.ศึกษาเทศหรืออะไรเนี่ยก็มีเกณฑ์ต่อไปสิบสร้างระบบมาตรฐานจริยธรรมในการปฏิบัติงานเห็นไหมเรามีประมวลจริยธรรมกี่ข้อของข้าราชการครูมีแปดข้อใครเป็นคนจัดทำกคศมันมาจากไหนมันมาจากพรบมาตรฐานจริยธรรมแล้วมาตรฐานจริยธรรมมันมาจากไหนมาจากรัฐธรรมนูญเห็นปะนี่เรื่องจริยธรรมเอาล่ะงานที่รอที่ตอนนี้กำลังรออกคศเขตจะดำเนินการท้าทายกุมภาเห็นไหมสั่งงดตั้งแต่แปดพฤศจิกาห้าหกห้า แปดพฤศจิกาเห็นไหมกสจหยุดหน้าที่รออกคศเขตทั้งสิบเอ็ดคนเอาล่ะเตรียมเลยนะวันเปิดเรียนเห็นไหมครูผอ.รองพร้อมทำงานเพราะฉะนั้นสอบบรรจุครูแน่นอน สอบบรรจุครูเรียกว่าสอบแข่งขันถ้าสอบผอ.รองผอ.เรียกว่าสอบคัดเลือกเห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะแล้วก็รีบพิจารณาย้ายตามคำร้องรอไว้แล้วรอคณะกรรมการอย่างเดียวดำเนินการรับรองคุณวุฒินี่เตรียมพร้อม ดี พี เอ Digital นะแล้วก็เอาเรื่องวินัยที่กสจค้างอยู่ใครกันโดนสอบอยู่กสจต้องส่งคืนมาที่อกคศเขตใครเขตมัน ต่อไปความท้าทายมิถุนาถึงกันยาหกหกจัดทำแผนอัตรากำลังเราเรียกว่าวยี่สิบสามโดยใช้ข้อมูลสิบมิยอจำไว้เพื่ออะไรเพื่อจัดสรรคืนอัตราเกษียณปีหกหกเนี่ยพิจารณาโยกย้ายผู้บริหารให้แล้วเสร็จก่อนหนึ่งตุลา พิจารณาเลื่อนเงินเดือนตามปกติพิจารณาการย้ายครูรอบสองคุณครูเขียนเขียนเดือนอะไรมกราถูกไหมนับไปเลยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาหกเดือนก็พิจารณาย้ายพอมิถุนากรกฎาเขียนใหม่รอบที่สองครูผู้ช่วยเขียนปีหนึ่งสองรอบนะ เหมือนเขียนเงินเดือนเลยนะคะรอบแรกอย่างก่อนอย่างก่อนยังตื่นเต้นยังไม่ต้องเขียนรอรอบสองนะคะเอาล่ะทีนี้มาดูถ้าครูไม่ห่วงประโยชน์ที่ควรห่วงหันไปห่วงอำนาจห่วงตำแหน่งห่วงสิทธิ์และห่วงรายได้นะมากๆเข้าคุณจะเอากระจิกกระใจที่ไหน นะมาให้ความรู้ความดีแก่เด็ก จบในส่วนของกคศ จบแค่นี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้คงสรุปแล้วก็ นะเดี๋ยวแม่ผอจะส่งให้นะปิดเสียงเลยนะลูกนะผอจะส่งตัวนี้ให้ขอร้องขอร้องว่าขออนุญาตเปิดหน้าหน่อย ขอร้องว่าขอดูหน้านะคะจุดนำเสนอ อย่าอย่าส่งไป